สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 16 กุมภานะคะป้าแสงจะพามาทำส้มตำ สูตรโบราณ สูตรโบราณของป้าแสง ของไทหล่มค่ะป้าแสงทำเอง วันนี้เวลา 11 นาฬิกาค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ วันนี้วันโกนป้าแสงจัดดอกไม้สำหรับไหว้พระค่ะ มาดูกันค่ะขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ครับ จะให้ชม ว่า วิธีการทำทำอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน ทำส้มตำ มันทำใกล้ๆก็ได้นะวางใกล้ๆก็ได้นะแต่มันจะสะเทือนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> นี่ทางตรงนี้เลย จะได้เห็นชัดๆนะคะว่า ทำอ่างอย่างไรกันบ้างนะ เอาใกล้ๆก็ได้นะนี่แป๊บหนึ่ง จะกระเทือนหรือเปล่า อันนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้แก๊ส ไม่ได้ใช้แก๊สแล้วก็ทำใกล้ๆได้ อันนี้ แต่ป้าแสงจะให้ดูว่ามีเครื่องอะไรบ้างอันนี้ มีมะละกอสับแล้ว ไม่ใช่สับแล้วมะละกอใช้ที่ขูดนะคะมะละกอ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ขาดไม่ได้ ปลาร้าปลากระดี ปลาร้ากระดีของพี่สาวที่ทำมาจากที่ลมอะค่ะ พริก แห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมถั่วลิสง มะเขือเทศแล้วก็มะนาวค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ เดี๋ยวป้าแสงจัดอุปกรณ์ก่อน <laughs> จัดอุปกรณ์กันตามลำดับ จะตั้งทางนี้ดีนะ ตั้งทางนี้ดีกว่านะจะได้ ตั้งตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็น วิธีการทำ จะเห็นพุงป้าแสงด้วย <laughs> นี่ ขูดมะละกอก่อน เพราะว่าทำให้ช่าง ก็บอกวันนี้ป้าแสงทำอะไรกินป้าแสงว่างั้นก็ทำส้มตำให้กินแล้วกันนะ เฮ้ยแมงวันมาจากไหนนะส้มตำสูตรโบราณของป้าแสงเฮ้ย มาจากที่ไหนเลยเมื่อเช้าแต่ว่าช่างลงรถก่อน ขูดมะละกอก่อน ที่จริงสับก็ได้สับแต่มันเส้นแข็งไปหน่อย มาละเสียงมาสามีแข ก็บอกขอเผ็ดหน่อยขอเผ็ดหน่อยเดี๋ยวจะเรียกเข้ามาชิม ห้วยเจ้าเสียงดังค่อยพูดบ่ได้ยินนะเนี่ย สามีแข เสียงดังกระดอกกระเดี่ย <laughs> แซวเขา ก็จะสอน เด็กที่เขารักเหมือนลูกอ่ะ สอนแบบโบราณจริงให้กระดอกกระเดี่ย เด็กนะ ถ้าไม่เสียงดังเขาจะไม่จำ แต่เขารู้ใจกันนะพ่อลูก โอเค เดี๋ยวมาเตรียม เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียม วางไว้นี่ค่ะ ขอล้างมือนิดนึง เตรียมอุปกรณ์การทำอะไรล่ะคะ ครก <laughs> ครกกระสาก รับรองอร่อย อร่อยสูตรป้าแสง ส้มตำสูตรโบราณของป้าแสง บ้านหนองบัวแก้วไทยหล่ม แต่ไทยหล่มบางคนก็ทำแบบนี้เปล่าไม่รู้นะ แต่ป้าแสงคือกินมาแต่เด็กๆแล้วค่ะ รสนี้ แบบนี้ทำแบบนี้ ก็จะมีน้ำปลา ผงนัวเล็กน้อย ผงนัวหน่อย ขออุปกรณ์ก่อนค่ะ อุปกรณ์ของเรา นี่ <laughs> อันนี้จะขาดไม่ได้ คืออันนี้ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย วางตรงนี้ก่อน ตัวนี้ค่ะขนมจีน ขนมจีนร้อนๆ เลื่อนไป อันดับแรกก็ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นเนาะ จะได้ดูว่าใส่อะไรไปบ้าง อันดับแรกก็ใส่พริก รัศมีแขเขาบอกเผ็ดนี่ พริก 15 เม็ด รวมแล้ว 20 เม็ด <laughs> ตำ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงตำอร่อยไหมคะ ตำไม่ต้องแหลกเท่าไหร่หรอก ให้เป็นเศษพริกหน่อยๆ ให้มันเข้ากัน ให้เม็ดมันออกจากเปลือกพริก มันจะได้รู้สึกว่าเผ็ด พริกที่มันเผ็ดตรงไหนรู้ไหมคะ ป้าแสงว่าตรงเม็ดมันนะ มันจะเพิ่มความเผ็ด ตรงไอ้เขาเรียกอะไรนะ เนื้อพริกมันก็เผ็ดระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเจอเม็ดเข้าไปเนี่ยโหเผ็ดนะ เสริมซึ่งกันและกัน เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา ต้องใช้มือปิดนะ แม่สอนมา เอามือปิด เอามือปิดตรงปากครกไว้ มันจะได้ไม่กระเด็นโดนตาเรา กระเด็นมา มันก็โดนมือ ใช้มือปกป้อง โอ้ชักจะเมื่อยละ พริกแห้งมันไม่กรอบเท่าไหร่ มันก็เลยตำยากหน่อย รัศมีแขค่อยไม่ตำพริกแหลกนะ
อะไรอะเจ๊
พริกไม่เอาแหลกนะ
เจ๊
ทำส้มตำ
เลยนี่ผมมาฝากชอบกินเปล่า
ฮะโอ้ของโปรดเลยขอบคุณค่ะ
ครับเจ๊วันนี้ผมว่าเบิกตังค์
ได้เดี๋ยวรอแต่ต้องไปออกไปข้างนอก
ครับ
บายๆนะ
มันเหลือเท่าไหร่เจ๊
43,000 40,000 กว่าเพราะต้องหักของช่างนงอีกไป1,500
ฮะ
41,000 กว่า
ตอนเนี้ยนะ เบิกครึ่งนึงก็ได้แต่20,000
20,000ละโอเค เดี๋ยวต้องตั้งและตำแหลกหน่อยนึงเดี๋ยวรัศมีแขเขาจะบ่นว่าเราทำกับข้าวไม่เป็น คนอื่นเขาไม่บ่นหรอก มันก็น่าจะได้อยู่นะก็จะได้กินพริกได้เนี่ยนะ โอ้เราก็เมื่อยมือแล้วนะเนี่ยไม่เคยตำนานขนาดนี้เลยอะเอาไปใส่ ถั่วลิสงไปก่อนนะคะใส่ถั่วลิสงไปก่อน ตำถั่วลิสง ให้มันบุบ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  ถั่วลิสงแล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บมีทัพพี ช้อนตัก ตาลปี๊บ จะหวานหน่อยนะ มันไอถั่วลิสงก็ออกรสหวานอยู่แล้วนะคะเพิ่มไปหน่อยนึงเดี๋ยวถ้าเพิ่มรสถ้ารสหวานก็ค่อยเพิ่มอีกนะ แต่หนุ่มๆเขาไม่ค่อยชอบกิน หวานหรอกแต่ว่าแกงก็ชอบหวานนะ ตามไปค่ะ ตามให้แหลกให้น้ำตาลมัน ไม่เป็นก้อน อันนี้ของรสเด็ดเราอันนี้ค่ะไม่ได้อันนี้สะอาดนะคะ ปลากระดีพี่สาวทำเองปลาร้าออร์แกนิก ขออภัยถ้าหากใครไม่รับประทานค่ะน้ำปลาร้าดิบนะคะแต่สะอาดค่ะไม่มีอะไรอะทำเองค่ะ สะอาดปลอดภัย เพราะว่าใช้แต่น้ำมัน ไอ้น้ำที่เขาทำมานะเขาผสมนะคะ ผสมชูรสผสมน้ำตาลผสมอะไรเยอะแยะอันนี้ออร์แกนิก หมักจริงๆจากน้ำหมัก ปลาร้าเพราะว่าป้าแสงจะใช้แต่น้ำมัน ไม่ได้ใช้ตัวไม่ได้ใช้ตอนปลาร้า ตอนต้องเอาต้มด้วยแต่ใช้น้ำมันเป็นไรค่ะ น่าจะเค็มเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าเนื้อมันเยอะ มะละกอมันเยอะ แถมหน่อย ได้โอเค นี่ค่ะของพี่สาวทำ พี่สาวก็ขายปลาร้าที่ลมเก่า ข้าง กำแพงข้างวัดสะเกตนะคะ ปลาร้าป้าติ๋มอร่อยปลากระดีทำสะอาด ออร์แกนิก สะอาดการันตีได้ ไปซื้อที่กิโลละ ไม่ถึง50อ่ะ เท่าไหร่ไม่รู้กิโลไม่ถึง60ราคาเป็นกันเองก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วแต่คุณชอบนะใส่มะเขือเทศแต่มะเขือเทศ แต่ก็ชอบกินมะเขือเทศเพราะอร่อย เมื่อก่อนไม่ค่อยกินหรอกช่วงหลังมาใส่ร่างกายเราต้องการ มะเขือเทศ จริงๆมันต้องใส่มะเขือเคือง บ้านป้าแสงเรียกมะเขือเคืองคือเปรี้ยวอ่ะทางอีสานจะเรียกมะเขือเปรี้ยว แต่ที่บ้านหล่มจะเรียกมะเขือเคืองอร่อยรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวอร่อยมากเลยอ่ะมันเข้ากับส้มตำ โบราณสูตรโบราณของป้าแสงนะต่อไปก็มะนาวใช้ตรงนี้เลย ไม่ต้องใช้เขียงเลยใช้ ไอ้นี่เลยปากครกอุ้ยตายแล้วลูก <laughs> หั่นกันตรงนี้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์มาก เอาเม็ดมันออกก่อน มะนาวเม็ดอยู่ในนี้ แล้วแต่ชอบเปรี้ยวความเปรี้ยวอะไรแล้วแต่ชอบ ป้าแสงจะใส่สองใบก่อน ใส่2 ใบ เสร็จงานแล้วเหรอตัวเล็ก
ครับ
เอามาไม่ทำส้มตำให้กินเลยเนี่ย
ครับ ลุงเรืองก็เอาด้วยครับ
เออเอามันแหละเอาไปแบ่งกันแล้วแหละ
ครับ
จะให้เป็นถุงไปเหรอใส่เป็นถุงไปเหรอ
ครับ
เอาไปแบ่งกันเอง โอเคป่ะ
ครับ
ไม่ชอบรสไหนมาชิมเอานะ
รถไหนก็ได้เอา
รสอร่อย เอารสอร่อย
ครับรถอร่อย
รสที่ป้าแสงทำนี่แหละ
ครับ
รับรองอร่อย ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย จะให้ใส่กี่ถุงล่ะตัวเล็ก
อะไรครับ
จะให้ใส่กี่ถุง
สองถุงนะครับ
มีมะนาวไม่มีน้ำ หมูกรอบ น่าจะอร่อยแล้ว อร่อยแล้วเปรี้ยวแล้ว ปิดไว้ก่อนไม่ใช่แล้วเราก็ปิดไว้ก่อนทางเลย ก็ใส่ผงนัวหน่อยนึง ผงนัวผงนัว ต้องให้เข้ามาชิมเองมันเผ็ด ใส่ผงนัวนี่ ใส่มากอร่อยมาก มัน <laughs> อร่อยตรงนี้แหละ <laughs> ดูสาวเฉิมมันนะใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย อ้าวเจ้ามาชิมนะใครชอบกินเผ็ดอะมาชิมเอง ค่อยกินเผ็ดไม่ได้ โอ้กลิ่นหอมเลยแหละ รัศมีแขมาชิม ค่อยชิมไม่ได้เพราะมันเผ็ด ตามให้เขาต้องให้เขามาชิมเอง ล้นครกเลย <laughs> นี่แบบไม่ตัดต่อนะคะเรียวๆเลยนะคะนี่ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ทำกับข้าวต้องสะอาดแต่ไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกแต่ว่ามันสะอาดเราไม่ได้นั่นไป เดี๋ยวให้ดูสีสันเขา สีก็โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย คุณผู้ชมคะกลิ่นหอมมากๆเดี๋ยวตำก่อน คลุกเคล้าเข้ากันก่อน สีสวยงาม สีสวยงามพระรามเก้าเดี๋ยวคลุกก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน สี ไปทำทานได้ค่ะง่ายๆอร่อยถูกปากชอบรสไหนก็ใส่ไป เปรี้ยวหวานเค็ม ได้ละ หอมอร่อย นี่ให้ดูตรงนี้เลยค่ะนี่ให้ดู สีสัน สีสันส้มตำส้มตำแบบนี้ นะคะ อร่อยอร่อยอร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ เดี๋ยวชิมนิดนึง คิดว่าอร่อยได้กินนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ป้าแสงไว้แค่นี้ก่อนนะคะจบด้วยส้มตำ <laughs> ยังไม่ได้เทเราเอาไว้ในครกก่อน แต่เทให้ดูนิดนึงเนาะว่ามันเป็นยังไงสีสัน เทใส่กระมังนี่แหละอร่อย แบบนี้เลย กระมังนี่แหละ บ้านๆอย่างนี้แหละ อร่อย แล้วเราก็จะได้ส้มตำ สีสัน โอ้ สีสันสวยงาม ใส่ผักตามชอบนะคะ ผักตามชอบ แล้วก็จะปรุงใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ป้าแสงว่าอร่อยแล้ว เดี๋ยวมาดูสีสัน มาดูสีสันส้มตำ สีสันสวยงาม พริกก็ไม่ต้องให้มันนั่นมากนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำไทหล่ม โบราณแบบไทหล่มของป้าแสงนะคะ คลิปนี้จบด้วยส้มตำนะคะ <laughs> ส้มตำตำส้ม แถวหล่มเรียกตำส้ม ตำส้มอร่อย โบราณ ป้าแสงกินแต่เล็กๆ จนกระทั่งถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรภานะคะ อภิรภา แก้วชัยยา ลูกชาวนาบ้านหนองมอแก้ว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ